บทที่สิบแปดพรหมวิหาร และภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชต วเนอนาคปัญ ทิกันสะอนาเมตัสสะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภ ทันเตติเตภิกขเวภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะ มูจะเมตตายะภิกขเว เตโตวิมุตติยา อาเส วิตายะภิ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสุ มรัฏฐายะ อะเอกาทะสานิสังสา ปาลิกังขากะตะเมอะ เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขัง ปฏิปุนทิตินะ ปาปะกังสุทิ สุปินังปัสสิติ มนุสสานังปิโย โหติ อมนุสสา นังปิโยหิโหตุ โหติเทวตาลักขันติ นาสะอัคคิวาวิสัง วาตัทธังวากะ มะติตุ วะภิพังจิตตัง สมาธิยติมุขวโน วิปปสีตติ อสัมพุทโธกาลังกะโรติอุตตริง อปภิวัชเชตโตพมะโล ปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาทะ สานิสังสาปา ลิกังคาอิทธิ อโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ อัตถิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ อิทธิทิสาพนนาเมตตาโชวิมุตติกติหากาเลอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ กติหากา เลหิ ทิ สาพนนาเมตตาโชวิมุตติ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ สัพพตหากาเลหิโอทิโส พนนาเมตตาโชวิมุตติทัสหากาเลหิทัสสาพนนาเมตตาโชวิมุตติ กัตตหา เมหิปัจจหากา เลหิอโนทิโสพนนา พนนาเมตตาโชวิมุตติ บทที่หนึ่ง สัพเพสัตตา เวลา สัพเพสัตตา อัพยาปชานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพบุคลาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยปัญญาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอนาอโนทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติ กะตะเมหิตัสสะหากาเลหิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพ อนิยาอเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาอวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาวิชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ อิเมหิทัส สัสสหากาเลหิโอทิโสพนนาเมตตาโชวิมุตติกะ กัตตะเมหิทัสสหากาเลหิ ทิสาพนนาเมตตาโชวิมุตติสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพ อุตตรายะ ทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตถาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัทธาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาปชยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปนาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปนาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปนาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปอุปมาลิยปัญญา ทิสายะปนาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาวิชยาอวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายะทิสายะภูตาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทักขินายะอนุทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพจปัจฉิมายะอนุทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะบุคลาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะบุคอัตถภาวะปริญญาปัญญาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อัตถภาริปัญญาเวลาอภิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตถภาวะปริยปัญญาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตถภาวะปริยปัญญาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยปัญญาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริปัญญาเวลาปัญญาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ อัตถภาวะปริยปัญญาเวลาปัญญาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยปัญญาเวลาปัญญาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะอัตถภาวะปริปัญญาเวลาอวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตถภาวะปริปัญญาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพสัพพะ อุปุริมาทิมายะทิสายะอัตถ ทิโยอริย ปัญญาเวอวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายะทิสายะอัตถ อิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพะปุรัต ทิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพะอุตตรายะทิสายอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพะเหทิมายะ ทิสายะอิทธิโยอเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพะอุปริมายะทิสายะอิทธิโยเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตมายะทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ ปุริบุรัตถิมายะอนุทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะบุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะปุนิสาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนิยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะอนาริยาเวลาวิชยาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายะทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพอุต รายะทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปิยานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหเหมทิมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุป ริมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพบุรัตถิมายะทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตมาอุตตรายะทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะมนุสาเวลาอภิยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิ อนุทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาลิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาวิชยานิกาสุขีตานังปริหารันตุ อิเมหิ ทัสสหากาลิหิทิสาพนนาเมตตาโชวิมุตติสัพเพสัง สัต ตานัง ปีคะนังปัจเจตวา อปีคะนายะอุปคาตังวัจเจตวาอุป อนุปา ปะคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาสอสันตาเปนะ ปริยา ทานัง วัจเจตวาอปริมายะเทวานัง วะเหนังวัจเจตวา อ วิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลาอเวริโนโหตุมาเวริโน สุขิโนโหตุมาสุขิโนสุขิตตา โหตุมาทุกขิปัตตาติอิเมหิ อัฏฐอัฏฐหากาเลหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตัง ธัมมัง เจตยะ ตีติเตโจสัพพะพยาปาปริ ยุทธาเนปิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะ เตโจวิมุตติจาติเมตตา เจโตวิมุตติเมตตาพรหม วิหารภาวนา นิติธา บทที่สิบเก้าเทวตา อุย โยชนาคาถาทุกขปัจจายนิทุกขาภลปัตตาจนิพายะโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพพะ สัพเพปิปานิโนเทเยตาวตาจะ อัมเหหิ พัมพะ ตังปุญญสัมปทังทิสัพเพเทว วานุโมทันตุสัพพะสัพพะทิติยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังคะ รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธา ภรปตา ปัจจานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจจา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจจา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และมนต์คาถาเหล่านี้ ขอความความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาบุญ ในการสวดในการ สวดสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่วัด ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง พระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ